รวมพลังอเวนเจอร์
แทนแทนแท
แทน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 
นแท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 น
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห สุดๆเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการครูโยอาสาพาไปเที่ยวนะครับวันนี้ครูโยมาที่กาดฮาวนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดูนะครับวิวนะครับ ที่ชนบทนี้บรรยากาศนะอากาศสดชื่นมากนะครับวันนี้เรามาที่ร้าน How Home นะครับเป็นร้านโฮมเมดนะครับเป็นร้านพิซซ่านะครับแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์นะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับ รายการครูโยอาสาพาไปเที่ยวนะครับใน EP นี้นะครับเรามาที่ร้าน โฮม อะไร How Home นะครับมันเป็นร้านของโฮมเมดนะครับ
How Home
How do you do?
<laughs> นี่นะครับวันนี้ครูโยสั่ง พิซซ่านะครับหน้าแฮมนะครับพิซซ่าหน้าเธอนะครับ แล้วก็ครูโยก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์หมูมานะครับสุดๆเลยนะครับ นะครับสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราจะลองมากินกันดูนะครับ ใส่ซอสนะครับเรามีซอสพริกนะครับ
ชื่นใจดีต่อใจ เบอร์เกอร์ดีต่อใจ
เบอร์เกอร์ดีต่อใจนะครับ
เนี่ยพี่บุ๋มยังใส่ซอสไอ้ใส่นี่
มาแล้วนะครับนี่เป็น
คาโบนาร่าน้องโอ
คาโบนาร่านะครับ แล้วก็ของผมเป็น
แกงอ่อม
ไม่ใช่แกงอ่อมนะครับอันนี้เป็น สเต็กหมูนะครับพริกไทยดำนะครับ
สเต็กหมูน่ากินเนาะ
สุดยอดเลยนะครับนี่นะครับ สุดๆเลยนะครับดู นี่นะครับ สุดๆนะครับ อ้าวดูของคุณบุ๋มนะครับอะไรจะใส่อะไรนะครับ
โอ้ ดูครับ
มายองเนสขนาดนั้นนะครับโอ้โห
นี่มายัง แท บ
เขาชอบอ่ะ
แนะนำยกลองดู ถ้าเป็นภาษาเนี่ยแทบจะไม่เห็นชีส
ครับผมโอ้
โอ้
สองผมเป็น สเต็กหมูนะครับ สุดๆนะครับ ครับจะลองกินเลยนะครับ
สมกรรมสมเส
เอ้เซบาเซ อีตาย
อร่อยมาก
อืม
อร่อยครับคือ
รสชาตินี่เหมือน
อันนี้ homemade นะครับ
ใน ไปหน่อยต่อ
กินตรงนี้ก็ได้
สงสัยต้องมีอีกทาง มือหาเจเอาอย่างเข้าปาก โอ้เสียวเลยอะ แล้วเจ๊จะมีเสียงให้อย่างอ่ะ
เซบาเซ
เดี๋ยวมันใส่กัญชาในพิซซ่าไว้ กินแล้วอารมณ์ดีอยู่นะ อ๋อเหมาะที่จะไปไหนเจ้าๆเนี่ยครับ
คือ อร่อยมากครับ ดูครับ
น้องโอยังมาได้กินสักอันเลย สองอันเอาไปเลย วางไปเลย
ดูนะครับ เห็นนะครับดูนะครับ อร่อย
คนตัดยาอะไรพวกนั้นเรื่องของทิ้งนะ หล่นไปกลางโต๊ะมา อร่อยจังโว้ย อะไร
ครับ
ไอ้นี่ทำยังเกิดมามันเคยกินพิซซ่า อันนี้เป็นหน้าอะไรครับบอก
อร่อยจังเว้ย
ร้านเปิ้ลก็อยู่กันเงียบๆนั่งเจ้ายิ่งแม่เสียงดังอ่ะ
คือ แป้งมันบางกรอบนอกแล้วนุ่ม นุ่มในนะครับ
ดีต่อใจ
ดีต่อใจมากนะครับคุณจอนนี่ครับ ให้กี่ดาวครับ
ไม่ต้องไปสัมผัสต้องไปสัมผัสเลยครับ
ต้องกินแล้วนะ ต้องกินแล้วนะ
คุณบุ๋มครับอะไรครับ
คุณบุ๋มไม่ค่อยเป็นคนไม่ชอบกินพิซซ่านะคะแต่ว่า
ไม่ชอบกินพิซซ่านะแต่ตรงนี้นี่
ตรงนี้อร่อยมากเลยค่ะ
3 อันแล้ว <laughs> เปิ้ลคนอันสองอัน
เซมาเซ
แหมมากับคนบ้าวันนี้
นะครับ ไปอีกหนึ่งคำนะครับ
เดี๋ยวครับให้ดูก่อนครับว่าข้างในนี่มีอะไรบ้างครับ
ครับผม
นะครับโอเคก็จะมีชีสแผ่นใหญ่นะครับแล้วก็มีแตงกวาผักสลัดแล้วก็หมูหมักสูตรของทางร้านนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญแป้งนี่นะครับจะ
อร่อยมาก
อร่อยแล้วไม่หนาเห็นหนานี่แต่ไม่หนานะครับ
ไม่หนาจนเกินไปนะครับ
ครับผม
เซมาเซ
นี่ฟอยยังมหาเวทดูดดาว มึงจะอมเบอร์เกอร์เข้าไปทั้งอันเลย เมื่อกี้ เนี่ย เดี๋ยวอร่อยจนต้องไปอะไรเบิ้ลพิซซ่าถาดหน้าอะไรครับ
เดี๋ยวผมจะสั่ง พิซซ่ามาอีกหนึ่งถาดนะครับเป็นหน้าแฮมกับหน้าไส้กรอกคนละครึ่งนะครับ อร่อยจนต้องสั่งต่อนะครับ เซมาเซ
ไอ้เนี่ยมัน โอเค
สองพร้อมโอเค
ไปที่
อื้อหือ
ค้างไว้ครับ
อ่ะก่อน เซมาเซ ครับขอบอกว่าร้านนี้ถูกใจใช่เลย ครับ ร้านนี้นะครับขอบอกเลยนะครับอร่อยแล้วบอกต่อนะครับอยู่ที่ กาดฮาวนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเข้ามาตาม
ชื่อร้านว่าอะไรนะคะ
ชื่อร้านว่า
How Home
How Home นะครับ How Home นะครับอร่อยและบอกต่อจริงๆนะครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับตอนหน้านะครับคุณโยจะไปที่ไหนนั้นนะครับ
คอยติดตามกันนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบา
นะ ติดตามกันนะ
ย
เข้าใจนะ อย่าให้ผมบอกเยอะนะ เข้าทางกาดฮาวก็เลี้ยวตรงมานะช่วยๆกัน คนไทยต้องช่วยๆกันมากินนะ
ปัดโถเอ้ย
ขอถ่ายน้องคนในเลยก่อน
ครับ ตอนนี้เราสั่งมาอีกถาดแล้วนะครับมาแล้วนะครับ
ขอถ่ายคนเสิร์ฟได้ด้วยก่อน
ครับผมนี่ ดูนะครับ ดูอีกหน่อยหนึ่งครับ
ไม่ใช่
นี่ สุดๆนะครับ มาแล้วนะครับโอ้โห ทางนี้ <laughs> มาแล้วนะครับ
ดูความเหนียวครับ อันนี้ชีสหรือกาวดักหนูครับ
จีนครับผมโอ้โห เจมาเซ ขออนุญาตครับ